โอกาสตายขณะรักษา โอเค
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง Frank Dream Hunter นะครับ อยู่กับผมแฟรงค์นะครับ ช่องนี้จะทำเกี่ยวกับความฝันของตัวผมเองนะครับผม โอเคครับ ในก่อนอื่นเลยก็ สวัสดีทุกคนนะครับผมที่กลับมาดูคลิปกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เนื่องจากผมมีอาการป่วยและยุ่งเรื่องงานนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะครับ ตอนนี้ผมจะมาแนะนำคลินิกที่ผมจัดกระดูกหรือมาเช็คร่างกายเป็นประจำนะครับผม ชื่อคลินิกว่าคลินิกนรินทร์แพทย์แผนไทยนะครับผม ก็คือคลินิกเกี่ยวกับจัดกระดูกนะครับ หรือมีการ แนะนำในการเกี่ยวกับ ร่างกายของเรานะครับ ว่ามีการบกพร่องตรงไหนสามารถเข้ามาปรึกษาได้นะครับผม วันนี้ก็จะมาถ่ายวิดีโอนะครับ feel ในการที่ผมมาเช็คร่างกายนะครับผมว่ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนบ้าง ก่อนที่จะเข้าโปรแกรมการ
แล้ว
ไดเอทแข่งกีฬาเพาะกายนะครับผม
กีตาร์อีกแล้ว
เดี๋ยวให้ทุกคนมาดูกันนะครับ นะครับ แล้วก็คุณหมอนะครับเขาจะให้เรานอนอยู่บนเตียงนะครับ เป็นเตียงจัดกระดูกหรือเป็นเตียงเฉพาะนะครับผม
น้ำหนักเท่าไหร่ละ
แล้วเขาก็จะสอบถามว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองขึ้น
มีอาการเจ็บตรงไหนไหม
ล่าสุด
หรือ อ่ามีอาการ ในตอนที่เราเล่นเวทหรือตอนซ้อมมีอาการเจ็บตรงไหนไหมครับ
ฟอร์มดีแล้วกล้ามเนื้อไม่อักเสบ
เราจะมาเช็คดูเรื่อยๆครับ ถ้ามีเราก็จะบอกเขาไปตามตรงนะครับผม แล้วก็นะครับใครที่ไม่
กล้ามเนื้อไม่อักเสบ
ไม่ได้เป็นสายเพาะกายหรือ
กล้ามเนื้ออักเสบแค่ตรง ขาหนีบด้านหลังสองฝั่ง
การแข่งขันนะครับ หรือคนที่เล่นเวทหรือมีอาการบาดเจ็บ โดยใช้ชีวิตประจำวันก็สามารถเข้ามารักษาได้หรือมาขอคำปรึกษาได้นะครับผม คลินิก ที่นี่ตั้งอยู่ชัยภูมินะครับผม เดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะ ผมจะพิมพ์ที่อยู่เอาไว้นะครับ เผื่อใครสนใจก็สามารถ search และตามมาได้นะครับ หรือใครที่อยู่บริเวณใกล้เคียงชัยภูมิ หรืออยู่ที่ชัยภูมิก็สามารถเข้าไปปรึกษาหรือ
โอเคตีหัวกลางตายเลย
รับการรักษาได้นะครับผม และครั้งนี้นะครับผมก็จะมีอาการที่ squat ได้ไม่ลึกนะครับ และจะเจ็บอยู่ต้นขาด้านในนะครับ
เออตรงนี้เหรอ
ผมก็เลยมาให้เช็คในส่วนของ lower
มันรวมได้ใช่ไหมแล้วก็มี
เป็นหลักนะครับ แล้วก็เช็คดูกล้ามเนื้อมัดอื่นด้วยนะครับ ว่ามีอาการยังไงบ้างนะครับผม
เออเริ่มกดกล้ามเนื้อมันไม่ลงแล้วอ่ะ
เพราะว่าเราต้อง อ่ามีอาการบาดเจ็บหรืออะไรยังไง เราต้องมาแบบ
ดูไป
พบแพทย์นะครับ เพราะว่าบางทีมันจะเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของเราจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ง่ายขึ้นนะครับและจะ
กล้ามเนื้อมันเกร็งมันเลยอักเสบ
ส่งผลต่ออาการ ซ้อมของเรานะครับผม
แล้วคอร์สกีตาร์เหรอ
ทำให้เราพัฒนากล้ามเนื้อได้ช้า หรือเราไม่สามารถฟิลกล้ามเนื้อได้นะครับ
เราเก่งไว้ใช่ไหม
ถ้ามีอาการบาดเจ็บ
แล้วมันเหมือนถ้าลงลึกมันโดดลงมาล่างหมด
ผมแนะนำว่า ลองมาพบแพทย์หรือหาแพทย์ที่เชี่ยวชาญนะครับ เราจะได้แบบมีประสิทธิภาพในการซ้อมมากขึ้นนะครับ และจะทำให้เราไม่เจ็บนะครับมีความสุขกับการออกกำลังกายมากขึ้นนะครับผม
กล้ามเนื้อตึงเปี้ยเลย
แล้วก็หมอเช็คไปนะครับ ก็ พบว่ากล้ามเนื้อตึงมากนะครับผมกดไม่ค่อยเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปน่าจะโดนของ
เป็น
กดช่วยนะครับ หรือใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับถ้า
เราต้องหาอุปกรณ์ทุ่นแรงแล้วแหละ
อาอาการไม่ดีขึ้นนะครับผมอันนี้มาเช็ค เดือนต่อเดือนนะครับ ผมจะเช็คทุกๆเดือนนะครับผมเพื่อ save ว่าตัวเองมีอาการ ตรงไหนที่ใกล้จะเจ็บหรือ
แข้ง
จะได้ save ว่าจะได้ปลอดภัยในการเล่นครั้งต่อไปนะครับ โอเคครับ ต่อไปเรามาดู
แล้วตะแกรง
feel นะครับในที่ผมโดนจัดกระดูกนะครับ
แอบปากดังเลย
ว่าเป็นยังไงบ้างและในการเช็คร่างกายนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนมาดูภาพกันนะครับผม
ไม่ใหญ่หมอนวิ่ง ใช้ชีวิตลำบากเนาะ
ใช้ชีวิตลำบากพี่ทุกวันเนี่ย อ่าโอเคได้
ไม่อยากกล้ามใหญ่ ใช้ชีวิตลำบาก เปลี่ยนข้างครับ นักโอกาสตายขณะรักษา ตายหัวขาว โอเค
สรุปอาการนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของกล้ามเนื้อต้นขาด้านในและหลังล่างและสะโพกตึงนะครับผม ก่อนอาคำแนะนำนะครับก็คือในการที่มาหาหมอครั้งนี้คือให้เราวอร์มให้มากขึ้นนะครับ หรือยืดเหยียดก่อนที่จะเล่นให้กล้ามเนื้อ พร้อมกับการทำงานหรือการซ้อมก่อนที่เราจะเล่นนะครับผมเพื่อลดอาการบาดเจ็บนะครับผมแล้วก็ใครที่สนใจนะครับผมจะทิ้งที่อยู่เอาไว้นะครับจาก คลิปนี้นะครับผมจะแปะเอาไว้ใต้หลังคลิปนะครับและก็ใต้คลิปนะครับผมใครที่สนใจก็สามารถ มาลองกันได้นะครับหรือใครที่อยู่บริเวณใกล้เคียงก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้นะครับผม คลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ